เออ
กระดกกระดกปึ๊บนี่คือ
อันนี้ อันนี้นี่คือกาแฟยี่ห้อเทียร่านะครับ เป็นกาแฟสมุนไพรนะครับผมสกัดจากสมุนไพรกี่ชนิดไม่รู้เป็นร้อย
โอ้โห
ๆอ่ะ
ต้องไปต้องไปเอาแว่นขยายส่องดูก่อนว่าเนี่ย
ครับผม เฮ้ยกินกาแฟบ่อยๆเป็นโรคเบาหวานนะอ่ะเคยปกติที่ออฟฟิศกินกาแฟไหมครับเนี่ย
กินครับกินทุกวันมันเป็นเบาหวานได้ไงครับ
อันนี้ก็เอาเอาเปรียบเทียบกับพวก ที เอ็น วัน เหมือนกันแล้วกัน
อ๋อ
ปกติ ที เอ็น วัน มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ยังมีน้ำตาล มีนม
อ่าใช่มีน้ำตาลมีครีมเทียม
มีครีมเทียม
อ่า
แล้วก็มีคาเฟอีน
คาเฟอีนมีอยู่ในกาแฟอยู่แล้ว
อ่าโอเค
<laughs> มันหนีไม่ได้อยู่แล้ว
โอเค
ถ้าคุณได้กินมันหนีกาแฟ
เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งแต่สิ่งที่เราจะกินจริงๆ ในซองนั้นคืออะไรก็คือกาแฟ
ใช่ครับ
คือคือเราอยากได้แค่คาเฟอีน
ใช่
ไม่ให้ง่วง
อ่า
กาแฟซองทั่วไปมันจะมีน้ำตาลมีครับคาเฟอีนแล้วก็มีครีมเทียมครีมเทียมมันก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นไขมันอันตรายเนาะถ้าถ้าถูกถูก
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แต่ตัวนี้โอเคหนึ่งละไม่มีน้ำตาลละ
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลแต่เขา
แล้วจะหวานได้ยังไง
โอ้ก็ใช้หญ้าหวานอันเนี้ยมีส่วนผสมของหญ้าหวานที่หวานโดยไม่มีน้ำตาล
<laughs> อ่ะ กินหญ้าแล้วดี
อ่านี่นะมี
แล้วนี่มันต่างจากเอสเปรสโซ่ยังไง
อ๋อมันเป็นเอสเปรสโซ่เย็น
<laughs> เอสเปรสโซ่เย็น
อ่ะโอเคมันก็ต้องชงร้อนนั่นแหละพอชงร้อนเสร็จปุ๊บรสชาติมันจะหอมหวานแล้วก็ไม่ได้ใช้ครีมเทียมครับใช้สารสกัดจากถั่วเหลืองซึ่งเป็นโปรตีนแล้วก็ผสมทำให้มันเกิดว่ารสชาติความมันแน่นอนไม่มีไขมันที่เสียไม่มีไขมันอะไรบ้าบออะไรเลย
อ่า ไขมันที่มีย่อยสลายได้
ใช่น้ำตาลก็ไม่มีแต่เป็นแต่เป็นสารจากหญ้าหวานแทนน้ำตาล
ไม่มีด้วย สาร สารจากหญ้าหวาน
นอกนั้นยังมีสมุนไพรเนี่ยครับมีแต่สมุนไพรเห็ดเห็ดหลิงจือทังเช่าอะไรวะ
เอาเหมือนเรากินกาแฟเหมือนได้กินสมุนไพรไปในตัว
ใช่อันนี้คือส่วน
โอ้คือคือทีเดียวเลย
นี่คือส่วนที่พลัสมาโอเคกินกาแฟปกติกินบ่อยๆคุณจะเป็นโรคหัวใจอ่ะแต่กินกาแฟเนี่ยกินบ่อยๆคุณจะไม่เป็นโรคหัวใจจะแข็งแรงมันจะตรงข้ามเลยอ่ะ
อ่า อ้าว อ๋อ
แล้ว
ก็คือเหมือนกินกาแฟไปด้วยกินสมุนไพรไปด้วย
แล้วกินกาแฟซองทีอินวันปกติยิ่งกินคุณจะยิ่งเพลียคุณจะยิ่งติด
อืม อืมอม
ยิ่งติดแต่อันนี้ยิ่งกินยิ่งติดยิ่งแข็งแรงเอาเอาสิ
อ๋อ
มันมันไม่รู้มันสวนทางกันเนี่ยมันสวนทางกันสำหรับคุณมันอ่ะ
อ๋อ อ๋อคือกินแล้วไม่เพลียฟิตปัง
ใช่ฟิตปังถังเช่าครับถังเช่าเห็ดลิง
<laughs>
เห็ดลิงจีครับโรคหัวใจไม่เป็นแน่ถังเช่าปึงปึงปึงปังปึงปัง
อ่า โอ้โห โอ้ครบเลย
อะไรเนี่ย
โสม
อ๋อโสมครับอ้าโสมมาอีกแล้วช่วยกับถังเช่า
โสม <laughs> โสมโสม ซื้อไปอ่านดีกว่าครับซื้อไปอ่าน
ครับ ซื้อไปอ่านก็ใช้แว่นขยายนิดนึงครับ
โอ้มันเยอะไงมันเยอะมันอธิบายไม่หมด
แต่แต่จริงๆ จริงๆมี artwork อธิบายไว้ครับ search หาได้ตามเว็บไซต์ครับกาแฟยี่ห้อเทียร่านะครับ
เทียร่า
เทียร่าเทียร่า
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
<laughs> ใช่แล้วครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเทียร่าก็มีหลายผลิตภัณฑ์ครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์กาแฟแต่ทุกอย่างทำให้
โอ้
ทำให้กิจกรรมคุณแข็งแรงปึ้งปัง
อืม
อืม
เดินเหินคล่อง
โอ้ขายของทั้งวันถ้าจะกินกาแฟนะครับกาแฟซองกาแฟร้านเราเลือกไม่ได้แต่กาแฟซองเราเลือกได้ต้องกาแฟเทียร่า
เลือกได้
ดื่มวันละซองก็แข็งแรงดื่มวันละซองก็ตื่น
โอ้โห
อ่ะ
แหม
โอเค
ของมันดีจริงๆ